อะไรนะ กล้องวงจรปิดมี2เลนส์ในตัวเดียว มันคือกล้องวงจรปิดเลนส์คู่ที่ทำให้มุมมองเนี่ยกว้างขึ้นถึง 180 องศา หน้าก็เหมือนหุ่นยนต์ นี่ใส่ memory card ตรงนี้ได้ถึงสูงสุด 128 กิกเลย กันน้ำได้ติดนอกบ้านได้สบาย ลองเสียบปลั๊กดูซิจะใช้ได้อยู่หรือเปล่า เฮ้ย ใช้ได้ครับ ด้านหน้าจะเห็นว่ามีกล้อง 2 กล้อง จะมีอินฟราเรดเอาไว้สำหรับมองตอนกลางคืน และตรงกลางไมโครโฟนลำโพง เอาไว้พูดสนทนาผ่านมือถือ เหมือนเรากำลังคุยโทรศัพท์ และนอกจากนี้เขายังมีระบบคลาวด์สามารถบันทึกวิดีโอของเราไว้บนคลาวด์จะเปิดดูย้อนหลังตอนไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องใช้การ์ด และด้วยความที่เขามีเลนส์คู่แบบนี้เนี่ย มุมมอง 180 องศา เวลาที่เราจะซูมจะ crop เนี่ย มันก็ทำได้แบบง่ายๆ แบบเรียลไทม์ได้เลย ตัวกล้องเป็นระบบบลูทูธ นี่ขึ้นมาตรงนี้ละ ให้เราเพิ่มได้แบบง่ายๆเลย รอติดตั้งสักครู่ก็พร้อมใช้งานได้เลย แอปในมือถือที่เราจะใช้ชื่อว่า Watashi IoT การติดตั้งเราสามารถหมุนล็อกตรงนี้ แล้วก็เอาแผ่นตัวนี้ไปติดกับผนัง เหมาะกับคนที่อยากจะมีกล้องตัวเดียว แล้วเห็นทั้งบ้าน หรือใครที่มีโรงงานตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะครับ ใครสนใจตัวนี้คลิกที่ตะกร้าได้เลยครับ